บ้านเดี่ยวหลังใหญ่โครงการใหม่ใกล้ MRT หลักสองใกล้ THE MALL บางแคมากที่สุดในปัจจุบัน กับแบบบ้านที่ได้รับรางวัล Highly Recommended Design จากเวทีประกวดดีไซน์แบบบ้านในวงการอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทย ด้วยบ้านสไตล์ Modern English Farmhouse สวัสดีค่ะ วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พาทุกคนมากันที่โครงการ CENTRO เพชรเกษม-บางแคจาก AP ไทยค่ะสำหรับที่ตั้งของโครงการตรงนี้นะคะอยู่บนทำเลติดถนนกาญจนาภิเษกเลย เข้าออกได้ทั้งจากซอยเพชรเกษม 49 และถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ ซึ่งเป็นทำเลของโครงการที่สามารถเดินทางเข้าออกตัวเมืองได้สะดวกมากๆนะคะขับออกจากโครงการไปนิดเดียวนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษมได้ หรือจะไปขึ้นวงแหวนกาญจนาภิเษกก็สะดวกนะคะ และที่สำคัญคือเป็นทำเลบ้านเดี่ยวที่อยู่ใกล้กับ MRT หลัก2และ THE MALL บางแคแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น ถือเป็นโครงการบ้านเดี่ยวโครงการใหม่ที่ใกล้ THE MALL บางแคมากที่สุดในปัจจุบันเลยค่ะ นอกจากนั้นยังเป็นทำเลที่อยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีคอนบางแค The Express Mall Victoria's Garden โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค และสถานศึกษาก็มีใกล้โครงการหลายแห่งเลย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาลเด่นล่า โรงเรียนนานาชาติ International Pioneer School SISB และโรงเรียนเลิศล่ากาญจนาภิเษกเป็นต้นนะคะส่วนรูปแบบของโครงการที่นี่คือโครงการบ้านเดี่ยว 2 ชั้นที่มาในสไตล์ Modern English Farmhouse ซึ่งเป็นแบบบ้านใหม่ของทาง AP ที่ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆค่ะสำหรับที่โครงการนี้จะมีทั้งหมด 112 ยูนิต พัฒนาอยู่บนที่ดินโครงการประมาณ 30 ไร่นะคะ มีบ้านให้เลือกทั้งหมด 5 แบบ พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 200 ตารางเมตร ถึง 303 ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น 50 ตารางวา ฟังก์ชันบ้านจะอยู่ที่ 3-4 ห้องนอน 4-5 ห้องน้ำ จอดรถได้ทั้งหมด 2-3 คันค่ะ และตัวโครงการมาพร้อมกับตัวอาคารคลับเฮาส์และพื้นที่สวนหย่อมขนาดรวมเกือบ 1 ไร่นะคะสำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้จะอยู่ที่ 12.9 ล้าน ไปจนถึง 20 ล้านบาทค่ะ บรรยากาศภายในโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปด้านในโครงการฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน HOMENAYOO ค่ะ ทางเข้าหลักของโครงการนี้นะคะจะดีไซน์ออกมาเป็น main gate ขนาดใหญ่ใช้โทนสีขาวที่ดูสะอาดตาและใช้ฟอนต์สีทองที่ทำให้มีความรู้สึกที่หรูหรามากขึ้น ด้านหน้าของบริเวณ main gate มีการจัดสวนหย่อมไว้ให้เพิ่มความร่มรื่นค่ะ ซึ่งการรักษาความปลอดภัยที่โครงการนี้นะคะบริเวณ main gate จะใช้เป็นรั้ว2ชั้น คือรั้วกั้นไม้กระดกและรั้วไฟฟ้าอัตโนมัติ คัดกรองลูกบ้านด้วยระบบคัดสรรนะคะที่สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนของเราได้เลย โดยลูกบ้านเนี่ยเขาจะมีการจดจำป้ายทะเบียนไว้ให้แล้วเรียบร้อยก็สามารถขับผ่านเข้าออกได้เลยสะดวกมากๆส่วน visitor ก็สามารถให้ลูกบ้านเขาลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ได้นะคะพอมาถึงโครงการก็สามารถขับผ่านเข้าไปได้เลยเช่นกันค่ะและจะมีเจ้าหน้าที่รปภ.และกล้อง CCTV ติดตั้งไว้ให้เพื่อรักษาความปลอดภัยทั้งโครงการค่ะ พอเราผ่านตัว main gate เข้ามานะคะ ก็จะเจอกับ facility หลักของโครงการเลยค่ะ นั่นก็คือตัวอาคาร Clubhouse นั่นเองค่ะ ซึ่งการจัดฟังก์ชันของเขานะคะ โซนด้านนอกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของสระว่ายน้ำโซน outdoor เป็นสระระบบเกลือดีไซน์ออกมาเป็นสระระบบน้ำล้นนะคะ ก็จะมีการแยกสระผู้ใหญ่ขนาดประมาณ8คูณ5.5 เมตร และสระเด็กขนาดประมาณ5คูณ5.5 เมตรค่ะ ส่วนพื้นที่ริมสระนะคะ ก็จะมีการจัดเป็น pool terrace ที่มีร่มเงาบังไว้ให้ ตรงนี้มีการลง sunbed เราก็สามารถมานอนเล่นพักผ่อนกันได้ ข้างๆกันจะมีส่วนของห้องน้ำแยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงไว้ให้ใช้งาน และมีห้องล็อบบี้นะคะที่ตกแต่งออกมาอย่างสวยหรูเลย มุมนี้ก็สามารถมานั่งเล่นพักผ่อน หรือหยิบแล็ปท็อปมานั่งทำงาน หรือใครที่เป็นผู้ปกครองเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ก็สามารถมานั่งรอเด็กๆ ที่ว่ายน้ำบริเวณสระว่ายน้ำได้ค่ะ สำหรับพื้นที่บนชั้น 2 ของตัวอาคาร Clubhouse นะคะ ฟังก์ชันแรกเป็นห้อง Co-working Space ค่ะ ซึ่งด้านในก็จะจัดมาให้หลายมุมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมสำหรับนั่งพักผ่อน มุมนั่งทำงานเป็นโต๊ะคล้ายๆตัวเคาน์เตอร์บาร์นะคะ นั่งแยกกันไปเลยนะคะ เป็นสัดส่วน และก็มีติดกันนะคะ เป็นพื้นที่ของห้อง Kids Room ค่ะ ซึ่งเขาจะกั้นเป็นผนังกระจกนะคะทำให้เด็กๆที่เข้ามาใช้งานห้อง Kids Room เนี่ยสามารถจะถูกดูแลด้วยผู้ปกครองภายในห้อง Co-working Space ได้นะคะสำหรับห้อง Kids Room เนี่ยเขาจะมีการจัดอุปกรณ์มาให้นะคะสำหรับเด็กๆไว้มานั่งเล่นระบายสีหรือมานั่งทำการบ้านกันก็ได้ค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันบนชั้น 2 ของตัวอาคาร Clubhouse นะคะก็คือห้องฟิตเนสนั่นเอง ซึ่งตัวห้องนี้ก็จะมีการดีไซน์ออกมาให้มีความโปร่งโล่งนะคะใส่ช่องแสงที่มีความสูงถึงฝ้าเพดานเลยทำให้เวลาที่เราออกกำลังกายก็สามารถมองเห็นวิวทั้งภายในโครงการ แล้วก็โซนบริเวณด้านหน้าโครงการได้ด้วยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจัดมาให้ก็ถือว่าค่อนข้างครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโซน cardio อย่างลู่วิ่ง จักรยานไฟฟ้า แล้วก็มีโซนของ weight training อย่างตัวดัมเบลไว้ให้พร้อมเบาะออกกำลังกายค่ะ ที่นี่จะมีบ้านให้เลือกทั้งหมด 5 แบบบ้านด้วยกันค่ะ คือแบบบ้านอัลบานีขนาด 200 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 51 ตารางวา ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านเดวี่ขนาด 230 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 50.6 ตารางวา ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านฟรานซิส ขนาด 265 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 54.4 ตารางวา ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ แบบบ้านดันแคนขนาด 280 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 57.7 ตารางวา 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ และแบบบ้านแองเจโล ขนาด 303 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 62.3 ตารางวา ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน และ 3 ที่จอดรถ บ้านตัวอย่างที่เราจะพาชมกันวันนี้นะคะเป็นบ้านไซส์สุดของตัวโครงการคือแบบบ้านแองเจโลขนาด 303 ตารางเมตร ตั้งอยู่บนที่ดินเริ่มต้น 62.3 ตารางวาค่ะ การออกแบบของตัวบ้านภายนอกนะคะก็จะมาในสไตล์อังกฤษนะคะได้ความรู้สึกที่มีความหรูหราแต่ยังดูมีความอบอุ่นด้วยหลังคาทรงจั่วซึ่งจะมีกลิ่นอายของความเป็นฟาร์มเฮาส์นั่นเองค่ะสำหรับตัวบ้านที่นี่จะก่อสร้างด้วยระบบคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะโดยจะก่อผนังเป็นอิฐมวลเบาค่ะทำให้เราสามารถที่จะทุบเจาะต่อเติมภายหลังได้นะคะนอกจากนั้นบริเวณหน้าบ้านมาตรฐานก็จะมีติดตั้งเป็นรั้วเหล็กรางเลื่อนมาให้ที่เราสามารถติดตั้งเป็นรั้วไฟฟ้าเพิ่มเติมเองได้พร้อมกับกล่องจดหมายเลขที่บ้านกริ่งหน้าบ้านช่องทิ้งขยะและช่องเก็บขยะบริเวณรั้วบ้านเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งโครงการค่ะ เข้ามาในพื้นที่ของตัวบ้านนะคะสำหรับส่วนแรกจะเป็นที่จอดรถขนาด 3 จอดค่ะโครงสร้างที่จอดรถจะปูเป็นพื้น slab on ground นะคะโดยจะเทเป็นพื้นคอนกรีตปาดเรียบมีการโรยกรวดขนาดใหญ่ไว้ให้บริเวณรอยต่อของที่จอดรถแล้วก็ตัวบ้านค่ะโดยบ้านที่นี่ทุกหลังนะคะเขาจะมีการติดตั้งตัวสัญญาณการขโมยมาให้เป็น magnetic sensor ที่บริเวณประตูและหน้าต่างทั้งชั้น 1 และชั้น 2 และบริเวณที่จอดรถก็จะมีกล้อง CCTV ติดตั้งมาให้อีก 1 ตัวด้วยกันค่ะโดยลักษณะการจอดรถตรงนี้นะคะจะเป็นลักษณะที่จอดซ้อนกัน 2 คันได้ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่มีรถแค่ 2 คันนะคะก็สามารถกั้นพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นอีก 1 ห้องได้เลยไม่ว่าจะเป็นห้องเก็บของห้องทำงานช่างต่างๆนะคะก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างนะคะสามารถจัดฟังก์ชันเพิ่มได้และจากที่จอดรถตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้ารองค่ะที่สามารถเชื่อมต่อเข้าไปสู่ด้านในตัวบ้านได้โดยเขาจะมีการติดตั้งเป็นตัว digital door lock มาให้แบบนี้นะคะทุกหลังเลยโซนด้านหน้าจะมีเฉลียงที่ทำให้ตัวบ้านดูเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นส่วนด้านข้างจากที่จอดรถจะมีห้องเก็บของมาให้อีก1ห้องนะคะแล้วก็ใกล้ๆกันพอเราเข้าไปด้านในตัวบ้านจากทางนี้เนี่ยก็จะมีห้องเก็บของอีก1ห้องซึ่งเราก็สามารถใช้เป็นพื้นที่ของห้องเก็บรองเท้าไปได้นะคะก็จะทำให้การใช้สัดส่วนด้านในตัวบ้านเนี่ยดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับบริเวณทางเข้าหลักด้านหน้าของตัวบ้านนะคะเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นเฉลียงที่มีขนาดค่อนข้างกว้างเราสามารถวางชั้นวางรองเท้าได้หรือว่าจะทำเป็นม้านั่งสำหรับนั่งใส่รองเท้าก็ได้ค่ะส่วนประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านจะใช้เป็นบานสไลด์บานกรอบ UPVC สีเทาดำกระจกเขียวตัดแสงนะคะด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะก็จะเจอกับพื้นที่โถงขนาดใหญ่เลยค่ะซึ่งพื้นที่โถงตรงนี้นะคะจะเชื่อมฟังก์ชันระหว่างห้องนั่งเล่นและก็ห้องทานอาหารเข้าไว้ด้วยกันค่ะทำให้บ้านดูมีความโปร่งสบายมากๆสำหรับพื้นที่โซนแรกที่เป็น living area เนี่ยเราสามารถจัดวางเป็นชุดโซฟาขนาดใหญ่พร้อมกับชั้นวางทีวีแบบนี้ได้เลยนะคะระยะดูทีวีกว้างมากๆก็มีระยะให้เราเดินผ่านได้สะดวกส่วนความสูงฝ้ามาตรฐานของตัวบ้านจะอยู่ที่ 2.6 เมตรที่พื้นจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีครีมค่ะเชื่อมต่อเข้ามาจากห้อง living area นะคะมาที่พื้นที่ห้องทานอาหารตรงนี้เราสามารถวางโต๊ะขนาดประมาณ 8-10 ที่นั่งได้เลยสามารถรองรับแขกของที่บ้านได้ครบนะคะแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือด้านข้างมุมนี้ เราอาจจะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนอีกมุมหนึ่งก็ได้ หรือจะทำเป็นมุม Coffee Station นะคะ ก็สามารถวางเครื่องชงกาแฟแบบจริงจังได้เลยค่ะ ถัดจากส่วน living area หรือว่า common area ด้านนอกนะคะ เข้ามาพื้นที่ฟังก์ชันแรกตรงนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์หรือว่าเป็นห้องนอนชั้นล่างสำหรับผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ สเปคพื้นของห้องนี้จะเปลี่ยนเป็นลามิเนตลายไม้หนาประมาณ 8 มิลลิเมตรนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกที่มีความอบอุ่น cozy มากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับการพักผ่อนมากยิ่งขึ้นค่ะ พื้นที่ในห้องกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ วางเตียงขนาดใหญ่ได้ พร้อมชั้นวางทีวี โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำงาน หรือว่าเป็นพื้นที่มุมนั่งเล่นต่างๆ ก็สามารถทำได้นะคะ ส่วนตู้เสื้อผ้าก็สามารถจัดวางได้แบบนี้เลยค่ะ เป็นตู้ไซส์กลาง ซึ่งการระบายอากาศของตัวห้องนี้นะคะ ก็มีหน้าต่าง2ฝั่งเลย ทำให้ลม flow ได้ดี และที่สำคัญคือห้องนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมห้องน้ำในตัว จึงสามารถที่จะรองรับได้ครบทุกฟังก์ชันเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องทำงาน หรือว่า home theater ค่ะ สำหรับตัวห้องน้ำที่เขาจัดมาให้นะคะ ก็จะมีโซนอาบน้ำมาให้ด้วยค่ะ โดยสุขภัณฑ์จะใช้ของคอตโต้เป็นหลักนะคะ ก็จะมีอ่างล้างมือกระจกเงา โถสุขภัณฑ์สำหรับห้องนี้ให้เป็นแบบกึ่ง auto นะคะ ส่วนโซนอาบน้ำตรงนี้จะมีการลดระดับพื้นลงไป เราสามารถติดตั้งเป็นตัว shower screen เพิ่มได้เลยนะคะ ด้านในก็มีตัวฝักบัวติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมรองรับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น และมีหน้าต่างสำหรับระบายอากาศแล้วก็ความชื้นภายในห้องน้ำค่ะ ฟังก์ชันถัดมานะคะ ติดกับส่วน Common Area เนี่ยก็จะมีห้องน้ำรับรองไว้ให้ค่ะ เป็นแบบ Powder Room คือจะมีเฉพาะโซนแห้งเท่านั้น เป็นห้องน้ำสำหรับสมาชิกในบ้านที่ลงมาใช้ชีวิตในส่วนของ Common Area นะคะ ฟังก์ชันถัดมาเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งที่นี่เขาจะมีการกั้นครัวไทยแยกไว้ให้เป็นสัดส่วน เคาน์เตอร์ที่เราเห็นแบบนี้นะคะ เขาให้มาเป็นมาตรฐานกับตัวบ้านเลย top เป็นหินแกรนิตสีดำ ด้านล่างเราก็สามารถเลือกหน้าบานตู้ที่ชอบเข้ามาติดตั้งเองได้เลยค่ะ ซึ่งการระบายอากาศภายในห้องครัวเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นหน้าต่างบานสไลด์และพัดลมระบายอากาศด้านนอกนะคะ และตัวประตูที่เราเห็นนี้นะคะ ก็จะสามารถเปิดเชื่อมออกไปยังลานซักล้างหลังบ้านได้ ซึ่งก็สามารถใช้เป็นการเปิดเพื่อระบายอากาศได้อีกหนึ่งทาง พื้นที่ลานซักล้างหลังบ้านจะเทเป็นพื้นคอนกรีตขัดเรียบนะคะ ก็จะเป็นโครงสร้าง slab on ground และสำหรับบ้าน type นี้นะคะ ติดกับพื้นที่โซนซักล้างเนี่ยก็จะมีห้องแม่บ้านไว้ให้อีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งก็จะเป็นคล้ายๆกับโซนของ maid area ให้เขาได้ทำงานในโซนของซักล้าง แล้วก็พื้นที่ส่วนครัวได้อย่างเป็นสัดส่วน โดยที่ไม่ต้องเดินไปเข้าทางฝั่งหน้าบ้านค่ะ สำหรับตัวบันไดจะใช้เป็นโครงสร้างเหล็กลูกนอนไม้ยางพาราประสานนะคะ ความพิเศษของตัวโถงบันไดที่นี่เนี่ยคือเขาจะมีช่องแสงมาให้ถึง 2 จุดด้วยกัน บริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะเป็นชานพักจุดแรกก็จะมีหน้าต่างเป็นบานกระทุ้ง และบริเวณด้านบนตรงนี้นะคะก็จะมีช่องแสงขนาดใหญ่อีก 1 บาน ซึ่งจะช่วยให้เราประหยัดค่าไฟในเวลากลางวันได้ดีเลยค่ะ เราขึ้นมาบนชั้น 2 แล้วนะคะสำหรับพื้นบนชั้น2เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นปูด้วยลามิเนตลายไม้ทั้งชั้นนะคะให้ความรู้สึกที่มีความ cozy น่าพักผ่อนมากยิ่งขึ้นสำหรับฟังก์ชันจุดแรกที่เราขึ้นมาเจอเลยจะเป็น Family Area บนชั้น 2 มีขนาดค่อนข้างกว้างค่ะคุณผู้ชมเราสามารถจัดฟังก์ชันได้หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นั่งพักผ่อนแบบนี้ หรือใครจะเปลี่ยนเป็นมุมสำหรับออกกำลังกายกว้างๆก็ได้นะคะหรือจะเป็นมุมไว้ซ้อมดนตรีสำหรับเด็กๆก็ได้ซึ่งความดีงามของตัวห้องนี้นี่คือเขาจะมีส่วนของระเบียงด้วยนะคะเป็นระเบียงที่เป็นเฉลียงในร่ม เราก็สามารถที่จะเพิ่มการใช้งานจากห้องตรงนี้ออกไปได้ หรือเราจะใช้เป็นพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้เพิ่มความร่มรื่นให้กับตัวบ้านก็ได้ค่ะ นอกจากฟังก์ชันของ Family Area แล้วนะคะ ชั้นนี้ก็จะมีห้องนอนอีก 3 ห้องที่มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวทุกห้องค่ะ ห้องแรกพาเข้ามาดู Master Bedroom นะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่สุดของตัวบ้าน พื้นที่ภายในห้องสามารถจัดฟังก์ชันได้หลากหลายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมพักผ่อนตรงนี้ วางเตียงขนาด King Size หรือจะเป็นแบบ Custom Size ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ชอบนอนเตียงที่กว้างมากกว่านี้ค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านข้างนะคะ ก็มีมุมให้เราทำเป็นพื้นที่นั่งพักผ่อนแบบส่วนตัว ข้อดีของห้องนี้อีกอย่างหนึ่งคือเขาให้ช่องแสงมาเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมทำให้ห้องมีความสว่างแล้วก็โปร่งโล่งแถมระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ ฟังก์ชันที่โซนด้านในถัดเข้ามาเนี่ยที่พาเข้ามาดู walk-in closet ค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกปรับไซส์ของเขาได้นะคะ เพราะว่าตัวห้องมีขนาดกว้าง ถ้าขนาดในบ้านตัวอย่างยังไม่พอ ก็สามารถขยายพื้นที่ของตู้เสื้อผ้าออกไปได้อีกค่ะ ถัดเข้ามานะคะติดกับโซน walk-in closet คือ master bathroom ค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันมาให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโถสุขภัณฑ์อ่างล้างมือจะเป็นแบบพิเศษได้แบบ his and her ก็สามารถใช้งานพร้อมกัน 2 คนได้เลย กระจกเงาที่ให้มาบานใหญ่มากค่ะ ในโซนของห้องอาบน้ำตรงนี้จะมีทั้งโซน shower นะคะที่เขาจะเพิ่มตัว rain shower มาให้เป็นพิเศษ มุมตรงนี้ถ้าใครอยากจะกั้นเป็นตัว shower screen เพิ่มก็สามารถเพิ่มได้เลยนะคะ ตัวอ่างอาบน้ำให้มาเป็นไซส์มาตรฐานที่เราสามารถลงไปนอนแช่ได้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นแบบฝังค่ะ และที่สำคัญคือตัวอ่างอาบน้ำเนี่ยเขาจะอยู่ติดกับบริเวณช่องแสงตรงนี้ด้วย เวลาที่เรานอนอาบน้ำตรงนี้เนี่ยก็จะได้ความรู้สึกที่โปร่งสบายค่ะ พาเข้ามาดูห้องนอนรองห้องแรกค่ะสำหรับพื้นที่ในห้องนี้นะคะ ขนาดกำลังดีเลย เราสามารถวางเตียงขนาดประมาณ Queen Size แบบในบ้านตัวอย่างได้นะคะ เราจะเห็นระยะการใช้งาน ว่าด้านข้างยังมีพื้นที่เหลือให้เราทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะทำการบ้านได้ ด้านในตรงนี้นะคะอาจจะเป็นมุม walk-in closet ขนาดย่อมๆได้เลยนะคะ ซึ่งเขาจะเชื่อมต่อกับห้องน้ำในตัวด้วย พื้นที่ในห้องน้ำก็จะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อย มีช่องแสงสำหรับระบายอากาศค่ะ โดยโซนห้องอาบน้ำเนี่ยเราก็สามารถกั้นเป็นตัว shower screen เพิ่มเองได้นะคะ นอกจากพื้นที่พักผ่อนด้านในตัวห้องแล้วเนี่ยนะคะ ตัวห้องนอนรองห้องนี้เนี่ยเขามีระเบียงขนาดใหญ่ในตัวด้วยนะคะ เป็นระเบียงที่เรียกว่าได้บรรยากาศของสวนสไตล์อังกฤษเลย แล้วก็สามารถที่จะปลูกพวกไม้ดอกไม้ประดับบริเวณระเบียงตรงนี้ได้ และด้วยความที่เขามีขนาดกว้างแบบนี้เนี่ยนะคะ เราจึงสามารถวางเป็นชุด Coffee Table ได้ หรือใครที่ชอบโยคะออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ ก็สามารถใช้พื้นที่บริเวณนี้ได้เช่นกันค่ะ เข้ามาดูในห้องนอนรองห้องที่ 2 ค่ะสำหรับพื้นที่ในห้องนี้ก็กว้างเช่นกันเลยนะคะสามารถเป็นห้อง Master Bedroom ได้เลย พื้นที่ในห้องวางเตียงขนาดประมาณ Queen Size หรือ King Size ได้นะคะจะมีพื้นที่ให้เราวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางทีวีปลายเตียงได้แบบนี้เลยนะคะสามารถใช้ชีวิตได้แบบสบายๆ โดยในตัวห้องจะมาพร้อมกับห้องน้ำในตัว ก็จะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ สำหรับตัวโครงการ CENTRO เพชรเกษม-บางแคเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยว บนทำเลที่เดินทางได้สะดวกมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษม วงแหวนกาญจนาภิเษกแล้วก็ยังเลือกใช้รถไฟฟ้าได้ด้วย และด้วยตัวทำเลที่มีความครบรอบด้านอย่างนี้นะคะ จึงสามารถตอบโจทย์ได้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานในเมือง หรือครอบครัวที่วางแผนจะส่งบุตรหลานเรียนโรงเรียนที่อยู่ไม่ไกลบ้าน หรือจะส่งเขาไปเรียนโรงเรียนในเมืองหน่อยที่ต้องใช้การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ถือเป็นทำเลที่มีความยืดหยุ่น แล้วก็รองรับทุกการใช้ชีวิตเลยค่ะ ส่วนแบบบ้านของโครงการนี้นะคะเป็นแบบบ้านใหม่ล่าสุดของทาง AP ก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นฟาร์มเฮาส์ดูอบอุ่นน่ารักนะคะ ซึ่งบ้านทุกแบบของที่นี่ก็จะมาพร้อมกับพื้นที่ซักล้างในร่ม มีห้องครัวไทยและมีห้องชั้นล่างที่สามารถรองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุได้ การออกแบบแปลนของตัวบ้านที่นี่จะเน้นในเรื่องของความโปร่งโล่ง โดยเฉพาะในพื้นที่ส่วน living หรือว่า common area นั่นเองนะคะ ซึ่งจะสามารถรองรับการปรับฟังก์ชันได้หลากหลายเลยทีเดียวค่ะ และยังได้ในเรื่องของความปลอดภัยภายในโครงการนะคะ ซึ่ง AP ก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่เป็นมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบคัดสรรที่ให้มากับภายในโครงการ และตัวบ้านก็มีสัญญาณการขโมย Magnetic Sensor และกล้อง CCTV ที่ติดตั้งมาให้เป็นมาตรฐานทุกหลังค่ะ และภายในโครงการนะคะก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางที่สามารถใช้งานได้ครบทุกวัย โดยการดีไซน์ที่นี่ก็จะออกมาในสไตล์ยุโรปค่ะ ใส่ฟังก์ชันและมีพื้นที่ที่สามารถรองรับได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่ แล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ สำหรับราคาของโครงการนี้นะคะจะอยู่ในช่วง 12.9 ถึง 20 ล้านบาท แบบบ้านที่พาชมในวันนี้คือแบบบ้านแองเจโลราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 16.99 ล้านบาท ค่าส่วนกลางอยู่ที่ 33 บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือถ้าใครต้องการโทรเข้าไปสอบถามข้อมูล สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ 1623 ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของโครงการ CENTRO เพชรเกษม-บางแค ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe HOMENAYOO Channel ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครชอบอ่านรีวิวแบบละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO.com และ Facebook Fanpage HOMENAYOO.fc กับอีกหนึ่งช่องทางการติดตามนะคะ สามารถ search HOMENAYOO ได้แล้วในแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะสำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ